สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ที่ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของผมในวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมตื่นสาย ผมรู้สึกว่าผมตื่นสาย สายมาก มันซึม มันงัวเงียกว่าจะลุกขึ้นจากที่นอนได้คือแบบ ถ้าไม่ใกล้ถึงเวลาที่ว่าต้องไปฝึกงานแล้วผมคือไม่ลุกไง นั่นแหละ ประเด็นคือแบบผมไม่ลุก แล้วกลางคืนเนี่ยกว่าผมจะได้นอนนะ โอ้โห ทำนู่นทำนี่ ชอบทำนู่นทำนี่ ปกติตื่นเช้าผมต้องทำแซนด์วิชไง แต่วันนี้ประเด็นคือมันไม่ทำด้วย แล้วก็แบบมันว่างแทนที่จะทำอย่างอื่น แต่ผมกลับนอน นอนไม่ลุกนอนซึมอ่ะ เออ ก็นะ นานๆทีนะ ปล่อย ปล่อยตัวไปมั่ง ก็วันนี้ฝึกงานก็ปกติที่ทำงานจะมีประมาณลูกน้อง ลูกน้องผมทำอยู่ที่นั่นไง ร้าน ร้านคอมใช่ป่ะ แล้วก็ลูก ลูกน้องเขาก็จะมีประมาณ ถ้ารวมผมกับเพื่อนก็ประมาณห้าคนใช่ไหม แล้วก็วันนี้เป็นมันแข่งกีฬาสีอยู่กับหมู่บ้านอะไรเขานี่แหละ แล้วก็เขาก็ไม่ได้มากัน แล้วก็มันก็มีผมกับเพื่อน แล้วก็มีลูกน้องแกคนหนึ่งที่มา ก็คือมันเหลืออยู่สามคนไง แต่ว่าอีกคนหนึ่งมันเป็นเกี่ยวกับทำสติกเกอร์ ทำป้ายไวนิลอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไอ้เนี่ยลูกน้องแกอีกคนหนึ่งก็คือทำเกี่ยวกับโครงเหล็กข้างหลังที่ไว้ทำป้ายอะไร แล้วก็เหลือผมกับเพื่อนตัดสติกเกอร์ใช่ปะ แล้วก็แบบว่ามันเยอะมันก็ต้องตาลายมั่งใช่ปะ นึกออกปะแบบสติกเกอร์มันมาแบบ คือเขาจะเรียกว่าอะไร ไดคัตก่อนนะ ที่ว่าตัดสติกเกอร์เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นอะ แล้วก็ต้องมาตัดด้วยคัตเตอร์แบ่งเป็น เป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่น แล้วก็ไปด้วยกันอะ แล้วคือมันเยอะใช่ป่ะ แล้วผม ผมก็ไม่รู้จะ ไม่รู้จะอธิบายไงนะ ก็คืองาน งานมันเยอะอะ มันก็ต้องตัดพลาดมั่งใช่ป่ะ แต่ว่าใจหนึ่งก็มัน มันก็ไม่ได้พลาดเยอะขนาดนั้น แบบว่าเฉี่ยว เฉี่ยวไปแบบไม่ถึงมิลอะ แล้วก็สติกเกอร์มันก็ขาดไปนิดนึง แต่ผมก็ใส่รวมๆกันไปเลย เพราะว่าแบบไม่ มัน มันนิดเดียวอะ จริงๆมันนิดเดียวก็ไม่เป็นไรหรอก นั่นแหละ ก็เล่าให้ฟังเฉยๆ ผมก็ไปทำงานตั้งแต่ แต่กี่โมงอะ แปดครึ่งผมออกจากบ้าน ที่ทำงานห่างไปจากนี่ประมาณ ยี่สิบกว่าโล แปดครึ่ง เก้าโมงก็ถึงอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห แล้วผมปวดท้องไง ท้องเสียไงตอนเช้าผมกินขนมจีนก่อนไปใช่ปะ แล้วก็ไอ้นี่ผมก็แปดครึ่งแล้วผมก็ ผมก็จะคิดอยู่ว่าแบบจะเข้าห้องน้ำดีไหมไง ที่บ้านอะ แล้วก็แต่ว่าผมก็ว่าเออเดี๋ยวไปเข้าที่ปั๊มดีกว่า อย่างน้อยก็ไปแล้วครึ่งทาง ผมก็ออกไปที่ปั๊มใช่ปะ ออกไปที่ปั๊มแล้วก็ กว่าจะถึงปั๊มโหโคตรทรมานอะ วิ่งขับอย่างไวอย่างไว โคตรทรมานเลยแล้วก็ แต่ก็ดีที่ถึงนะไม่กลางทางนะ นั่นแหละ นั่นแหละวันนี้ก็ ถือว่า ผ่านไปได้ด้วยดีไงแล้วก็ เลิกงานวันนี้ผมก็จะตัดผมนึกว่าทำไม วันพุธเขาเห็นเขาปิดร้านกันทั้งนั้นเลยก็เลยอดตัดอีก เออ น่าจะได้ตัดพรุ่งนี้ รอดูทรงผมใหม่พรุ่งนี้ <laughs> ก็ นี่ก็ประมาณสี่ทุ่มแล้วแหละเดี๋ยวผมก็นอนแล้ว ก็มาอัดคลิปดูวิธีการพูดของตัวเองนี่แหละฝึกครับวันที่หนึ่ง day one day one ถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่มีวันแรกไงวันต่อไปเราก็ อาจจะทำได้ไม่ดีขึ้นไง ช่วงนี้ผมก็ อยากพัฒนาตัวเองอะ วันหนึ่งผมก็แบ่งเวลาแบบ พัฒนาภาษาอังกฤษแบบ ผมได้ภาษาอังกฤษใช่ป่ะวันหนึ่งผมก็จะมาจด จดคำสั่งเนี่ยเอ้ยจดคำศัพท์ว่าแต่ละคำมันได้ อะไรมั่งคำศัพท์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ละ <laughs> ก็คือ เราต้องเราต้องได้คำศัพท์เพิ่มอะในแต่ละวันนะ จริงๆผมว่าจะทำมาก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่ว่าก็เริ่มได้แค่ day one นั่นแหละ วันนี้ก็จะเป็นวันที่สอง แต่ถ้าดู จากก่อนหน้าเนี่ยประมาณอาทิตย์ที่แล้วผมก็เพิ่งเริ่มไม่ไม่นานทีนี้แหละแต่ว่า ผมก็รู้ว่าคำศัพท์ผม พัฒนาได้หลายหลายคำแล้วเหมือนกัน คือแบบวิธีของผมก็คือแบบ ไปอ่านคำคมคำคมมาแล้วเราก็จำมาแล้วเราก็มาทำ ช่อง TikTok ช่องหนึ่งใช่ปะ แล้วก็แบบ เราก็เอาคำคมอะมา เขาเรียกว่า เอามาเอามาลงอะเอาคำคมที่เราเคยอ่านเจออะไรแบบเนี้ย มาลงไว้ในช่อง TikTok นะครับ มันจะมีคำคมหนึ่งอะ ที่ผมแบบ ชอบอะ นี่คำคมที่ผมเจอมาโอ้โหผมว่าหลงๆนะเนี่ยจริงๆผม จำมาก็สักพักหนึ่งแล้วมันมันมีอยู่ว่าแบบประมาณว่า มันว่านะ learn to love what you have before learn to love what you have before like teacher love love teacher love อะไรวะเนี่ย love what you've lost ก็ ความแปลมันก็ประมาณว่าแบบ จงเรียนรู้จงเรียนรู้ที่จะรักสิ่งที่คน สิ่งที่คุณมีอยู่ ก่อนที่ชีวิตจะสอนให้คุณรักในสิ่งที่ คุณเคยสูญเสียมันไปแล้ว ประมาณเนี้ยครับ ผมชอบอยู่แบบพออ่านแล้วมันก็แบบรู้สึกว่ามันความหมายดีไงผมก็เลยเอามาทำลง TikTok ผมนี่แหละ นั่นแหละวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ผมมานั่งอัดคลิปสาธยายอะไรประมาณนี้ <coughs> อย่างน้อยเราก็ได้เอาสิ่งที่เราแบบเรียนรู้ในเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเรามาฝึกเขาเรียกว่าอะไรอะมี input ต้องมี output ใช่ไหมที่ผมฟังมาก็คือแบบเขาว่าถ้าเรายิ่ง output ออกมาได้เท่าไหร่อะก็คือเราจะฝึกใช้มันเท่าไหร่เราก็ยิ่งจะจดจำมันมากขึ้นเท่านั้นนะนั่นแหละเราชอบอะไรเราก็ต้องอยู่กับสิ่งนั้นใช่ไหมครับนั่นแหละผมก็ไม่ได้ชอบหรอกอังกฤษแต่ว่าคือมันอยากพัฒนาโอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ